บอล ทำอะไรกินอ่ะ บอล ทำอะไรกินล่ะบอล
ฮะ
ทำอะไรกิน
โอ้มาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
มาตั้งนานแล้วมึงมัวเหม่ออะไรอยู่
คิดถึงแฟน
กูบอกแล้วว่าอย่ามีผัวอย่ามีผัวจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย เร็วๆเข้าทำเร็วๆเข้ากูหิวข้าว เอ้าเคาะกระทะก่อนดิ
จ้าปู อร่อยอร่อยจ้า
อย่าบอกนะว่าทำเอง
เปล่า ของลุงเจี๊ยบจ้าเขาทำมาให้
โอ้ เนื้อปูเยอะดีจังเลยว่ะ
ใช่ลุงเจี๊ยบทำถึงมากอร่อยด้วยพ่อ
เจี๊ยบไหนอ่ะ
อ้าวลุงเจี๊ยบนครปฐมลุงของน้องต้นกล้า
โอ้ทำไมดูผมมันแข็งจังใส่นี่หน่อยไหม
โอ้ยเซรั่มผมอันนี้หนูเซ็ตผมสระผมก่อนแล้วค่อยใส่อันนี้หนูเซ็ตผมอยู่
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอแฟนเหรอกูเห็นคิดถึงกันบ่อยจัง